So we are now at the Löwendenkmal and it's raining, so we're gonna go inside this glacier palace. It's a glacier garden right here. And maybe we can like go and get some shade and get away from the rain. ฝนตกนะครับก็เลยต้องย้ายมาที่นี่นะครับ
เม็ดใหญ่ด้วย
เม็ดใหญ่ด้วยต้องรีบๆหน่อย มาตรงนี้นะครับ เป็น Glacier Garden จะได้ไปหลบฝนก่อน <laughs> ฝนตก <laughs> ตอนนี้แหละ หลบฝน Hello. Can we Oh, what time you close? 6 o'clock? What time is it now? It's almost
5:30.
5:30. I think we can go in a hurry. Is there okay? Oh, is it? Oh, okay. So maybe we'll come back tomorrow, no problem. Yeah, sure.
อะไรอะคะพี่เนี่ย
ไอ้ที่มัน
Right, in a hurry.
ของเก่าๆอ๋อเหรอ
<laughs> So tomorrow we'll come back here then.
โอเค sorry อะ
แดดอันนี้มันมีอะไร
Thank you. Okie dokie.
แดดอันนี้มันมีอะไรพี่น้องถาม
ฮะ
อันนี้อีกครึ่งชั่วโมงบอกใช้เวลาเดิน1
อันนี้มันมีอะไรน้องเขาถาม
ชั่วโมงมันก็น่าจะเดินไม่ทันเขาว่า
เออ
แต่ว่าใช้
ต้องกลับ
Swiss Pass มันเข้าได้เหรอพี่
ได้
เข้าได้ครับพี่ ฟรีฟรีไม่ต้องเสีย
มี Swiss Pass ไม่ต้องเสียเงิน
ครับ
เรา
เขาบอกว่าชั่วโมงครึ่ง <laughs> ไม่ทัน
ชั่วโมงครึ่งเดินในนี้ค่ะ
อันของเป็น
<laughs> เออไม่ทัน <laughs>
เป็นของเก่าค่ะ
ไปเดินต่อ
แต่อันนี้เข้าไปได้เลย
อันนี้มันเปิด
ฟรี
ไม่ใช่เหรอ
อันนี้ถ่ายรูป
อันนี้ต้องมานะ
<laughs> ต้องมา
แม่มาแม่ request แม่ลงไปก่อน
เป็นสิงโต
เป็นทางเดินเข้าไปใช่ไหมนี่ไงใช่ไหม
สิงโต สิงโตลูเซิร์น
สิงโตลูเซิร์น
<laughs>
อันนี้มาจากไหนกันนะคะ
กรุงเทพอะครับ
กรุงเทพเหรอ
ครับ
นี่
แล้ว
มาสวิตเลยเหรอครับ
ค่ะมา 16 วัน
ครับ 16 วัน
สวิตอย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่ครับ เอาไปเมื่อวานนี้ไปอิตาลีมาแล้ว
เมื่อวานว่างๆก็ไปโปแลนด์
แล้วก็จะไปฝรั่งเศสอีก
นี่แนนมาจากฝรั่งเศสแล้วมาสวิตแล้วไปอิตาลีต่อ
เราไปอิตาลีอ่ะ
เราสวนกัน
เราสวนกัน <laughs>
แต่อิตาลีต้องระวังนะจริงเหรอโดนเหรอ
ระวัง
ยังไม่โดนหรอกแต่ว่าคือว่ามีคนตามเราต้องมองซ้าย
เอ อ
จริงวะแต่
ขวา
ใช่ครับ
ปารีสไม่น่ากลัวนะโอเคนะ
โอเค หิมะตกวันเนี้ย
ยังมีอยู่พรุ่งนี้ยังตกอยู่เพราะว่าอากาศมันปิดไง
เหรอ อืม
หนาว
พรุ่งนี้ไปเบิร์นไม่ใช่เหรอ
พรุ่งนี้เราจะไปเบิร์นไม่ตก
เบิร์น
เบิร์นแบกเนี่ย เบิร์นที่แบบที่ นี่ดูบ้านหลังนี้ด้วยเก่าเก่า
ฮะ <laughs>
แบบอะไรอะสวิสโบราณเนี่ย
เออ บ้านเก่ามากเลย หลายชั้นนะเนี่ย
แบบเก่าอ่ะ
ประมาณ5ชั้นหรือเปล่าเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้า
เนี่ยอันนั้นก็เก่าดูแบบฝรั่งเศส
เออ นั่นเหรออืม
เออสไตล์ที่มันมีไม้ตะแกรง
อืม
นี่ไงเขาประกันเล่นมาที
อันนี้ <laughs> ไม่ใช่ อันนี้เป็นสไลด์เด็กเล่น สไลเดอร์ มีแต่ภาษาเยอรมัน ไม่มีภาษาอังกฤษ
ไม่มี ไม่มีไม่ต้อนรับคนอังกฤษ
<laughs>
ต้อนรับแต่คนเยอรมัน
เออ
ตกหนักอีก
ตกหนักอีก
ไหนดิ
หลบตรงนี้แหละ
นี่ธันวา
หลบอีกแล้ว ตรงนี้แหละ
มันเดินไหว
อืม
แต่ฝนตกหนักมาก ต้องเผื่อแรงเดินกลับด้วยนะ
นะ อืม ไปทางนี้ก่อนดีกว่า เอาตก
เดินที่ ได้ฝากถือ
อันนี้อาหารญี่ปุ่น อาหารเวียดนาม
โหเหรอ
Asian Food Corner Goki น่าจะเป็นอาหาร
เฝอ
อะไรนะเวียดนาม อาหารเวียดนาม เฟอ ปั่นจักรยานกันเนาะ
ต้องจ่ายค่ารถ
เออ
ไปห้างก็ได้ อันนั้นอะไรวะน่ะ
อืม
เสียงดัง
ห้างเข้าเปล่า
มันมีที่ขึ้นไปดูวิวของลูเซิร์น
อยู่ที่ไหนอะชื่ออะไรอะ
เดินไป อยากเหยียบอ่ะ
อยากถ่ายอะไรนะวิว ตรงนี้ก็ได้ อันนี้ปิดแล้ว
ไอ้พวกนั้นเขาไม่ค่อยลงไปหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเขากลับบ้านเย็น
อะ
เดี๋ยวเขากลับบ้านมืดมันต้องตามเวลา
ใครอะ
ไอ้ที่พิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์
บ้านเมื่อกี้เนี่ย อ๋อ
ลงไปหรอก ที่นั่งสวน
เออ เออ นี่ไงเลียว เป็นอะไรนะสิงโต อ่า นี่เนี่ยเป็นน่าจะเป็นห้างเขาอ่ะเนี่ย นี่ไง น่ารักมากเลยรถเล็กมากอ่ะ
จอดหน้าบ้านเราได้เลย
เออ
ที่ว่างๆเราจอดได้เลย
เล็กมากอ่ะ <laughs>
มันเป็นไม่ใช่
ซื้ออะไรนะซื้อแกง
เป็นที่จอดรถอ๋อรถซื้อแกงมันเป็นที่จอดรถ
ฮะ เออ ไงเหม็นฉี่เนาะ
อันนี้เป็น บัญชีหมา
เหม็นฉี่หมา นี่ป่ะ ร้านพี่เขาไอ้บอก
บอก
พี่ได้คอมไหม
ว่าใครได้ค่าคอมมาแนะนำลูกค้าบอกนี่ดูกันหน้าร้านมันจะอ้วน น้อง
นี่ไง <laughs> เขาถ่ายรูปกันเลย
ร้านครัว
เออตรงเนี้ย เออ โอเคโอเค <laughs> Thank you ไปบอกดิ มาละ
มันหมาพ่อ ต่ ไปต่อ ทำเลเขามันดี
อืมอืมดีมาก ต้องผ่านทุกคนเลย
เพราะว่าตรงนี้ต้องทัวร์ก็ต้องมาลงที่นี่
เออ ไปห้างไหม จะได้ไปชีด้วย เออ
ห้างสิงโต
ห้างสิงโตนี่แหละเลเวน
ดูเซ็กมีอะไรสวย
เลเวน ไอพี่อาลีเขาบอก
เออรู้ว่าต้องมาต้องมี
ต้องใส่
certificate ไกด์เหรอ อ้าวทำไมอันนี้ เราขึ้นธง สวยมากเลย
เออ
น่าดูดีถ่ายรูป
ฮะถ่ายรูปก่อนได้ไหม